รถแห่สงกรานต์จ้า ปิดท้ายพระภาคบวชฤดูร้อนค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะแห่ นี่คนสาวคนพี่สาวคนสวยเขาจับช่วยจับ เขาอะ เป็น คนใจบุญใจดีอยู่ในวัด สวยงามมากเลยค่ะ พระพุทธรูปแห่พรุ่งนี้จ้า แห่พรุ่งนี้คน ใจบุญ สวยงามไหมพากันจับนะ เด็กวัดเนี่ย ช่วยกันจับ <laughs> เดี๋ยวไปทาง สวยงามมากเลย รถแห่พรุ่งนี้สงกรานต์ปิดท้ายพระบวชภาคฤดูร้อน พรุ่งนี้ก็แห่สงกรานต์ รถอาจจะเก่าไปหน่อยนะคะ รถอาจจะเก่าไปหน่อย